นะเรื่องลุงพลนี่ครับไม่นานนะครับเร็วๆนี้ครับ นะครับลุงพลเก็บตรงเก็บตังค์ไว้บ้าง วันหน้าถ้าเราพลาดท่าเราต้องไปอยู่ในคุกในตารางเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ นะฝังดินฝังตุ่มไว้บ้างอย่าไปหลงเชื่อ เก็บตังค์ไว้บ้างเข้าบัญชีก็จบโดนอายงอายัดก็ไม่เหลือนี่เป็นห่วงใยนะ นะครับแล้วอย่าไปสร้างศัตรูพยายามลดคดีลง อันไหนหลักฐานชัดก็รับ นะอย่าไปอ้างนะครับว่าไม่รู้กฎหมายอย่าไปเชื่อ นะลุงพลนะครับไปเปิดไปเปิดถ้าลุงลุงพลอ่านหนังสือได้เลยได้ลุงพลอ่านนะครับ เข้าไปใน Google นะฮะพิมพ์คำว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบสี่ บุคคลจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นผิดทางอาญาไม่ได้ ลุงพลฟังผมนะผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องการเป็นทนายลุงพลไม่ต้องการที่จะไปใส่ร้ายลุงพลผมพูดความจริง ลุงพลนะครับอย่าไปอย่าไปบอกตำรวจนะครับว่าไม่รู้กฎหมายนะครับ นะครับ นะกาละแมก็อ้างแบบนี้ ก็มีทนายชื่อดังเหมือนกันชื่อทนายเจมส์เนี่ยอย่านะครับอย่าไปอ้างว่าไม่รู้กฎหมายนะครับ นะอ้างไม่ได้บุคคลจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อให้พ้นผิดไม่ได้อย่าไปหลงเชื่อนะใครใครมันลุงนะ นะถ้าลุงทำผิดลุงก็รับ ถ้าไม่ผิดก็สู้ไป นะสู้ติดแน่แพ้ติดนาน รับสารภาพพอประมาณลองโทรไปปรึกษาชูวิทย์ดู นะถ้าจะเป็นเรื่องเกลือบุกลุกป่าก็โทรไปหาคุณเอ๋ปารีนาแกมีเทคนิค นะไปโทรไปหาปารีนาดูตอนเนี้ย นะหรือไม่ก็โทรไปหาเอ่อลุงทวีพ่ออ่าคุณปารีนาอันนั้นก็แกก็เลี้ยงจระเข้ นะครับลองไปถามดูว่าเลี้ยงจระเข้อย่างไรอืมนะครับ นะลองถามดูนะ นะครับอย่าไปฟังพวกกองชงกองเชียร์อะไรต่างๆนะเงินทองจะหมดเก็บฝังตุ่มไว้บ้าง ถ้ามีทนงทนายมา เอ่อเรียกเงินเรียกทองก็บอกไม่มีแล้วตอนนี้โดนอายัดหมดแล้วอัจฉริยะมันไปแจ้งความอายัดหมดแล้วเก็บไว้อย่าบอกใคร เก็บไว้เพราะว่าเวลาลำบากเนี่ย หมาสักตัวก็ไม่มีใครมาเยี่ยมหรอกลุง ผมเป็นทนายความมาเนี่ยนะ นะสามสิบหกปี จำไว้เลยนะเวลาตกอาบติดคุกนะแต่ก่อนเป็นคนดังนะ พอถึงเวลาติดคุกตังเติงไม่มีหมาสักตัวก็ไม่มา เออนะฮะหมาสักตัวหมาขี้เรื้อนสักตัวยังไม่มีเลยไอ้คนที่บอกรักลุงรักลุงอะไรต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็มามาอะไรมาเกาะกระแส พวกหิวแสงพวกอะไรต่างๆเนี่ยวันก็โอ้โหนะ ไปโหนไปเกาะไปอะไรต่างๆเป็นขุงเป็นข่าวได้ยอดลงยอดไลค์ได้บางคนได้ช่อง YouTube มาช่องเลย นะครับเนี่ยอย่างนายสิทธาเนี่ยเป็นไง ได้ช่อง YouTube มาช่องเลยอะ เริ่มตั้งแต่ไลฟ์สดที่บ้านนะที่บ้านนายสิทธาโอ้ยเสร็จแล้วได้ช่อง YouTube มาช่องทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์จากลุงพล ใครไปเกี่ยวข้องก็ได้พื้นที่สื่อไปอะไรต่างๆแต่ลุงพลนะครับ นะ คดีความมาทุกวันเลยครับ อัจฉริยะก็แจ้งเพิ่มแจ้งเพิ่มอมรินทร์ก็ชี้เป้าเดชาก็เป็นไงเสริม อย่าลืมผู้รับเหมาเนี่ยนะมีผู้รับเหมาอีกเครื่องไม้เครื่องมือฝากตำรวจเรียกมาสอบถามเป็นเครื่องมือใช้ในการทำลายป่ามันต้องลิฟเป็นของแผ่นดิน ทุกคนก็ช่วยกันชี้เป้ากันหมดอะนะครับไหวเหรอ นะครับเก็บตังค์ไว้ใช้บ้างเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเก็บเงินสดไว้ นะครับแล้วก็อย่าให้ใครมาเกาะติดชีวิตลุงพลให้เขาไปเกาะติดชีวิตสิทธาแทน นะครับ เกาะติดมากก็พยานหลักฐานก็มัดหมดที่เราไปไหนมาไหนพูดอะไรก็รู้หมดโค่นต้นไม้ก็รู้อะไรต่ออะไรรู้หมดอ่ะ นะใครมาปลุกเสกพญานาคมีพระมีจอมขมังว่งขมังเวทติดคุกกันหมดอ่ะเรียบร้อยอ่ะ ให้ไปเกาะติดชีวิตสิทธานู่น นะครับนายสิทธานู่นพวกหิวแสง นะนี่ฝากเลยตอนนี้อะไร YouTube อะไร เจ็ดพันเจ็ด Facebook ห้าพันหก TikTok สองร้อยกว่าโอ้โหคนดูเรานี่แม่งโคตรๆเลยอย่าลืมนะครับ Facebook กดติดตามกดชื่นชอบ YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งรายการของเราตรงไปตรงมาไม่กลัวการถูกฟ้องร้อง ใครก็แล้วแต่เนี่ยฟ้องร้องผมเรื่องหมิ่นประมาทนะพอผมชนะเสร็จผมฟ้องกลับเลย นะ นะไม่เชื่อไปถามทนายเกิดผลดูสิทนายเกิดผลเนี่ยเขาก็ฟ้องกลับคนดังอ่ะใครไปฟ้องเขาหมิ่นประมาท พอมันไม่หมิ่นปุ๊บเขาก็ฟ้องกลับ นะครับนะก็ไปดูนี่เนี่ยทนายสิทธาก็รู้อะ ถ้ามันไม่หมิ่นไปฟ้องหมิ่นอย่างนายสิทธามาฟ้องผมหมิ่นเงี้ย ถ้าพอผมชนะผมก็ฟ้องอาญากลับเลยผมก็รออยู่เนี่ยรอขึ้นศาลนะไม่เลื่อนคดีนะผมเนี่ย ผมไม่มีเลื่อนนะครับพอผมชนะปุ๊บผมก็ฟ้องกลับเลย ถ้าผมแพ้ก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไป นะครับอย่างมากก็รอผมไม่ได้ซีเรียสอะไร นะทนายเกิดผลเนี่ยเขาก็ฟ้องกลับไงใครใครฟ้องเท็จไปฟ้องเขาว่าหมิ่นประมาท นะพอมันไม่หมิ่นปุ๊บทนายเกิดผลแก้วเกิดเขาก็ฟ้องกลับ นะครับว่าไปหมิ่นเขาเห็นนะ คดีก็มีมูลอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ผมก็รอนายสิทธาเนี่ยฟ้องมาเยอะๆเนี่ย ถ้าคดีไหนผมชนะขึ้นมานายสิทธาก็ต้องเป็นจำเลย ผมก็รออยู่นะ นะอยากให้ฟ้องทุกวันเช้ากลางวันเย็นเลยยิ่งดีเลยผมชอบมันหมายศาลเนี่ยมันได้รับแล้วมันเท่นะ นะเพราะผมมั่นใจไม่ได้ทำผิดกฎหมาย พี่น้องประชาชนที่เคารพนะวันๆเนี่ยใครมาขู่ฟ้องหมิ่นประมงประมาทนะครับต้องตรวจสอบข้อกฎหมายนะ เอออมรินทร์แฉเดชากระทืบซ้ำ <laughs> นะครับเอออมรินทร์เขาชี้เป้าตัวหนักอะอาการหนักเหนื่อย เออนะครับ ชี้เป้าแล้วเขายังบอกเลยต้องต้องเอาทนายรัชพลนะอมรินทร์บอกอย่าไปเอาทนายสิทธา นะครับนะผมไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะสิทธงสิทธาอะไรเนี่ยรีบฟ้องเลยฟ้องมาคดีไหนแพ้ผมนะโดนกลับทันทีตอนนี้ผมก็ฟ้องแพ่งไปแล้วสองคดีที่ศาลแพ่งมินบุรีกับศาลจังหวัดสมุทรสาครไม่ได้เคยกลัวเลย นะครับพร้อมแลกหมัดเลยเนี่ยถ้าฟ้องแล้วแพ้ก็โดนกลับทันที นะแน่จริงฟ้องทุกวันเลย นะเรื่องนายสิทธาฟ้องผมเนี่ยดังทั่วทุกศาลเขารู้กันหมดนะ นะ เอฟ ซี ผมเจ้าหน้าที่ศาลเยอะเขารู้เรื่องนี้นะรอ รอวันฉันรักเธอ <laughs> นะครับนะฟ้องเยอะๆนะฟ้องทุกวันนะ นะตอนนี้ หลายคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็สงสัยว่านายสิทธาเนี่ยทำไมชอบฟ้องคนเยอะนะเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยนะดังนะนายสิทธาเนี่ยฟ้องทุกวันนะ รอวันฉันรักเธอไม่มีครับ ไม่ได้เกิดความกลัวอะไรเลย เต็มเหนียวครับ ชมจากเยอรมันนะนะครับโอ้โหนี่ไกลแล้วเนี่ย นะครับนะ อ่า อ่า นะครับ อ่าอะไรวะเนี่ย เอ่ออะไรแต่อะไรวะเนี่ยโอ้ อืมนะครับ อ้าว <coughs> เราก็พูดไปเรื่อยรายการเรานะมีอะไรแล้วก็ว่าไปดูเอ่อดูคอมเมนต์ทาง YouTube ตรงนี้มีอะไรวะ นะเอ่อเราจะทำตามสัญญาเหมือนประเทศไทยพูดแล้วก็ไม่ทำเหมือนกัน เสือใหญ่อุทิศชัดโอ้อาจารย์อยู่เป็น อยู่เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ถ้าติดคุกแล้วนะ เนี่ยฝากฝากลุงพลไว้ ถ้าวันหน้าเกิดพลาดพลั้งติดคุกก็ต้อง เอ่อนึกถึงสามคำนะครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ นะถ้าสมมุติว่าโชคร้ายนะลุงพลนะ นะอย่าเที่ยวไปฟ้องคนนั้นคนนี้หมิ่นประมาทลุงพลอย่าไปอย่าไปหาเรื่อง แค่ฟ้องนายอัจฉริยะคดีเดียวเนี่ยก็โดนมาเท่าไหร่นะอย่าเที่ยวไปหาเรื่อง อย่าไปหลงเชื่อพวกไอ้ที่ปรึกษากฎหมายกฎหมายอะไรอย่าไปเชื่อ นะครับเงินก็เสียฟ้องอัจฉริยะไปเนี่ยโดนยกฟ้องมาก็เป็นไงก็โดนฟ้องกลับ อย่าไปเชื่อนะครับ ทนายดัง ถือป้งถือป้ายอะไรต่างๆนะเห็นนะ โดนผมเล่นไปสองสามดอกนะมาฟ้องผมหมิ่นประมาทศาลยกก็โดนเล่นไปแล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเที่ยวไปเที่ยวฟ้องคนนั้นคนนี้นะผมเนี่ยเป็นสื่อมวลชนทางโซเชียลนะ จุกรูนะครับ <coughs> พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลาย คนสนิทลุงพล อืม มีโอกาสโดนดำเนินคดีไหมมีก็โอ้โหพุทธอภิวันก็ชี้เป้าทุกวันตะกี้ก็ชี้เป้ายูทูบเบอร์คนนี้คนถ่ายคนนี้คนเอ่อนั่นคนนี้มันจะไหวนะก็ พุทธะชี้เป้าทุกวันเดชาก็เสริมว่าเอออย่าลืมเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องยึดด้วย นะส่วนอัจฉริยะก็เป็นไงแจ้งความเพิ่มคุณลุงจะไปไหวไหมล่ะ ไหวไหมนะเออนะครับ นะครับไม่ไหวก็พอแค่นี้ เออ ทองใบทองเปล่าก็บ้านอยู่ติดกันเนี่ยท่านเสียไปแล้วบ้านอยู่ติดกับบ้านผมเนี่ยซอยเสือใหญ่ นะเอ่อบุกรุกป่าเป็นการทำเพื่อชาติชาติไหนแล้วครับ ชาตินี้หรือชาติหน้านะครับอืม เออนะครับ ยึดบ้านลุงลุงพลด้วยหรือเปล่าบ้านลุงพลน่ะก็ต้องดูสินะ ถ้าเกิดว่าเขามีการยึดที่ป่าสงวนสมมุติว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์ คนที่เป็นเจ้าของที่เขาบอกให้อยู่อาศัยเองแล้วก็ให้ ให้ทำการเกษตรแต่ไปให้นายพลไปไปอยู่อาศัยไม่ว่าจะซื้อหรือให้เขาก็อาจจะยึดเป็นของยึดเป็นของหลวง เพราะผิดเงื่อนไขกรมป่าไม้ก็เป็นไปได้หรือจะไม่ยึดก็ได้เป็นไปได้สองทาง ถ้ายึดเสร็จลุงพลก็ไม่มีที่อยู่ก็ต้องย้ายไปอยู่ไหนล่ะ ก็ต้องไปอยู่กับพระอาจารย์พลอืมพระอาจารย์พลนะครับนะไม่รู้แกจะรับหรือเปล่าตอนนั้นลุงพลนี่ก็เริ่ม อ่าสมมติแกเริ่มแย่ขึ้นมาพระอาจารย์พลนี่ก็จะให้ลุงพลอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ คนเราเนี่ยมีเพื่อนฝูงกันส่วนใหญ่ก็คบกันยามรวยนะยามตกอับเนี่ยมันจะหาเพื่อนฝูงยาก แต่ถ้าโด่งดังลุงพลใครๆก็อยากจะยกหูหานะครับก็ฝากไว้นะครับ นะครับ ลุงพลนะครับตังต้องเก็บไว้ทั้งหมดตังนี่หมาตัวหนึ่งเลย เชื่อผม นะใครมาขออะไรต่ออะไรต่างๆบอกตอนนี้ไม่ไม่มีตังค์แล้วเก็บไว้ นะอืม พระพุทธชินราช เอ่อเอาไปตั้งเติ้งอะไรไม่ได้ขออนุญาตเห็นอัจฉริยะบอกเดี๋ยวโดนอีกโอ้โห อัจฉริยะนี่แกเล่นทุกวันเลย แล้วนี่คดีเท่าไหร่วะเนี่ยเออนะราคาทนายอะ โอ้โหขายพญานาคจะพอหรือเปล่าล่ะทนายแต่ละคนเนี่ยโอ้โห นะเลียปากแผลบแผลบ ลูกปากอะไรโอ้โหแม่งคดีเยอะเนี่ยมึง แต่ละคนนี่แบบอัจฉริยะบอกอะทนายแม่งระดับซุปเปอร์สตาร์เงี้ยสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย จะเดินทางทีต้องแจ้งหมายข่าวออกจากบ้านอ่านะฮะจะลงเครื่องแล้วอะไรต่างมาเป็นทีมมีทั้งหมอมีนักวิทยาศาสตร์โอ้โหค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วะอ่าทนายผู้ช่วยทีมงานอะไรต่างๆโอ้นี่ยังไม่ดีเอาสับเปลือไปด้วยนะไปหาลุงพลเนี่ย โอ้โหค่าใช้จ่ายเดินทางเที่ยวเท่าไหร่เนี่ยระดับซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเดินนี่แอคอาร์ตเลยโอ้โห พอพอพอลงสนามบินปุ๊บต้องไง นึกถึงซีรีส์เกาหลีเลยโผล่เข้ากอดเลยโอ้โห นะ ฝากถามสิทธาตกลงมึงไปไปเป็นทนายให้ลุงพลหรือมึงไปแสดงละครไหม คนในวงการเขาถามเนี่ยตกลงมึงไปมึงไปอะไรมึงแสดงละครไงโอ้โหพอพอลงเจอลูกความนะ โอ้ยังก็แบบ เจอเมียเจออะไรเงี้ยเข้ากอดเลยที่รักโอ้โหกอด มัน มันดูเฟกชิบหายเลย นะอยากจะถามสิทธาเนี่ยเองเองเองไปนี่เองเป็นอะไรไปแสดงละครหรือไง โอ้โห ไม่เคยเจอหน้าเจอไม่ได้เจออะไรกันเลยสนิทสนมกันเลยมาถึงกอดเอาเลยกันโอ้โห นะโอ้โหต้องแถลงคงแถลงข่าวนะ นะสัมภาษณ์ลุงพลก็ต้องไลฟ์สด เอาตำรวจเขาก็รู้หมดจะสู้คดีแบบไหนตกลงนี่ไปทำอะไรไปทำเรียลลิตี้หรือไงอ่ะเกาะติดชีวิตลุงพลหรือเกาะติดชีวิตสิทธา โชคดีนะช่วงหลังๆนี่ลุงพลเนี่ยแกไปใช้บริการทนายรัชพล นะพุทธะก็บอกเนี่ยใช้คนนี้ดีแล้ว นะพุทธะได้การรู้เกมเลยก็บอกว่าลุงพลใช้บริการรัชพลดีแล้วเพราะไม่มีเรื่องไม่เคยทะเลาะกับอัจฉริยะคดีความจะน้อยถ้าไปเอาคนที่ทะเลาะกับอัจฉริยะนะโอ้โห ลำบากคดีความบาน นะ นะครับทนายคนที่ทะเลาะกับอัจฉริยะเนี่ยโดนไปกี่คดีหมายจับไปเท่าไหร่อ่ะโอ้โห ผวา คนนั้นนี่เจออัจฉริยะเข้าไปครับแพ้ทางเลยอัจฉริยะขนาดไม่ได้เป็นทนายนะแต่มันมันเล่นล่วงเลยอ่ะ โอ้โหล่วง นะครับ